สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า หรือว่า VNL สองพันยี่สิบห้า เมื่อวานนี้แล้วก็ค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คู่ระหว่างไทยกับบัลแกเรียผลการแข่งขันบัลแกเรียสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ สามต่อสอง เซต สกอร์ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อเก้า คู่ต่อมาเช็กเกียเจอกับญี่ปุ่นผลการแข่งขันเช็กเกียแพ้ญี่ปุ่นไป ศูนย์ต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ก็สมเป็นญี่ปุ่นจริงๆนะครับก็สามารถเอาชนะเช็กเกีย ไปได้สำเร็จ คู่ต่อมาเบลเยียมเจอกับแคนาดาผลการแข่งขันเบลเยียมเอาชนะแคนาดาไปได้ สามต่อสอง เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบแปดต่อสิบหก คู่ต่อมาคู่ระหว่างเยอรมนีเจอกับเนเธอร์แลนด์ผลการแข่งขันเยอรมนี สาม แพ้เนเธอร์แลนด์ไป สองต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แล้วก็ สิบต่อสิบห้า คู่ต่อมาจีนเจอกับอิตาลีผลการแข่งขันอิตาลี เอาชนะจีนไปได้ สามต่อศูนย์ เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สามสิบสองต่อสามสิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด คู่ต่อมาเกาหลีใต้เจอกับโดมินิกันผลการแข่งขันเกาหลีใต้แพ้โดมินิกันไป สองต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบสี่ต่อสิบหก คู่ต่อมาฝรั่งเศสเจอกับสหรัฐอเมริกาผลการแข่งขันฝรั่งเศสแพ้สหรัฐอเมริกาไป สองต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด สิบสามต่อสิบห้า แล้วก็ คู่ต่อมาครับตุรกีเจอกับบราซิลผลการแข่งขันตุรกีแพ้บราซิลไป หนึ่งต่อสาม เซตสกอร์ สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อยี่สิบห้า และคู่สุดท้ายของสนามที่สองครับคู่ระหว่างเซอร์เบียเจอกับโปแลนด์ผลการแข่งขันเซอร์เบียแพ้โปแลนด์ไป หนึ่งต่อสาม เซตสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า อันนี้คือผลการแข่งขันทั้งหมดสำหรับเมื่อวานแล้วก็ค่ำคืนที่ผ่านมาครับสำหรับทีมชาติไทยของเราเองครับก็สู้แบบเต็มที่จริงๆนะฮะถึงจะหลุดเซตหนึ่งเซตสองไปเนี่ยนะครับแต่ว่า เซตสามเซตสี่นี่จัดเต็มแล้วก็เซตที่ห้าก็ยังคงแพ้ทางของบัลแกเรียเพราะว่าบัลแกเรียก็แก้เกมอย่างต่อเนื่องและอีกอย่างหนึ่งนะครับบัลแกเรียมี เกมรับที่ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงเกมบุกที่ ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันอาศัยลูกหยอดด้วยนะฮะไทยเราก็เก็บลูกหยอดหรือว่ารองบอลค่อนข้างยากเหมือนกันนะฮะ ซึ่งบัลแกเรียก็เอาชนะไทยไป สามต่อสอง เซตสถิติผลการแข่งขันหลังจบการแข่งขันนะครับ จะเป็นเรื่องของเกมรุกหรือว่า Attack เนี่ยบัลแกเรียหกสิบแปดไทยเราหกสิบเก้านะก็ไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่าบัลแกเรียเนี่ยจะบล็อกไทยได้เยอะกว่าครับได้สิบสองส่วนไทยได้สี่นะแล้วก็ในเรื่องของเกมเสิร์ฟสี่เท่ากันครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ error นะฮะ ไทยเราเนี่ยทำ error ไปมากกว่าถึงยี่สิบห้าครับส่วนตัวบัลแกเรียเนี่ยนะครับทำไปสิบเก้า แล้วก็ในเรื่องของเกมขุดบอลนะครับก็ไม่ได้ต่างกันเห็นชัดเจนว่าไทยเราแพ้บัลแกเรียในครั้งนี้ก็คือทำเสียเองค่อนข้างเยอะพอสมควรสำหรับในเรื่องของ error นะฮะรวมถึงแอดมินดูแล้วนะครับเซตหนึ่งเซตสองเนี่ยเสถียรภาพทีมถามว่าดีไหมก็ดีแต่ในเรื่องของการ เล่นในระบบทีมเนี่ยรู้สึกว่าจะ error หน่อยนะ เท่าที่ดูนะฮะแต่ว่าในเรื่องของเกมรุกเกมเสิร์ฟถือว่าดีครับแต่ว่าเกมบล็อกเนี่ยยังไงก็แล้วแต่บัลแกเรียตัวสูงใหญ่กว่าก็ยังมีเกมบล็อกที่ดีกว่านั่นเองทีนี้ผู้ที่ทำแต้มสูงสุดสำหรับแมตช์นี้ครับทางด้านทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เป็นน้องเฟิร์นวริศรากับศศิภาพรครับออมสินครับโอ้ถือว่าสองคนนี้เนี่ย เป็นผู้ที่ทำให้ทีมชาติไทยของเราแข็งแกร่งขึ้นมาระดับหนึ่งในสนามที่สองนะครับซึ่ง น้องเฟิร์นวริศราทำไปสิบห้าแต้มศศิภาพรทำไปสิบห้าแต้มเช่นเดียวกันครับน้องเฟิร์นได้มาจากเกมรุกล้วนๆเลยนะฮะแล้วก็ออมสินศศิภาพรก็ได้มาจากเกมรุกล้วนๆเช่นเดียวกันแล้วก็ลงมาเป็นธนัชชาครับมาช่วยเสริมความแกร่งอีกนะฮะได้สิบสี่แต้มซึ่งได้จากแต้มรุกไปสิบแต้มครับเสิร์ฟเอสไปสองแล้วก็บล็อกอีกสองฮะส่วนทางด้านทัดดาวทำไปสิบสามแต้มครับซึ่งได้จากเกมรุกสิบสองแต้มแล้วก็ได้จากเกมบล็อกอีกหนึ่งแต้มพิมพิยานะครับบีมทำไปเจ็ดแต้มจากเกมรุกหกแล้วก็เกมบล็อกอีกหนึ่งครับพิมพิยานี่ก็โดนปิดเยอะเหมือนกันนะฮะสำหรับคู่บัลแกเรียเพราะว่าเขา scout มากับพิมพิยาโดยตรงเลยนะฮะแล้วก็พรพันธ์นะครับก็ช่วยทีมไปสามแต้มครับ จากเอ่อเล่นจังหวะสอง สองแต้มแล้วก็ ในส่วนของเกมเสิร์ฟอีกหนึ่งแต้ม อัชราพรทำไปสามแต้มกัญญารัตน์ ที่เปลี่ยนตัวลงไปครับกัญญารัตน์ขุนเมืองสามแต้มนะครับเป็นบอลเร็วแล้วก็ไก่วิมลรัตน์สองแต้ม แล้วก็ดลพรอีกแต้มหนึ่ง แล้วก็นุกนิกอีกแต้มหนึ่งนะครับโอ้โหแต่ละคนก็ช่วยกันทำแต้มให้กับทีมนะฮะแต่ว่าก็ไม่สามารถชนะบัลแกเรียได้เพราะว่าเราไปพลาดเซตแรกจริงๆแล้วเนี่ยเซตแรกบัลแกเรียดิวจนชนะเนี่ยนะครับก็ คือเขาพยายามพลิกเกมนะครับจนชนะไทยได้ไทยก็พยายามจะชนะแต่มันปิดไม่ได้นะครับก็แพ้ดิวไปถือว่าสูสีมากๆเลยนะครับเจอกับบัลแกเรียแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยถ้าฟอร์มเรามาอีกนิดนึงนะในเรื่องของเสถียรภาพทีม โอเคขึ้นมาหน่อย แล้วก็ข้อผิดพลาดน้อยลงหน่อยเนี่ยแอดมินคิดว่าโอ้โหน่าจะชนะได้ไม่ยากนะ ก็ถ้าเรามองย้อนไปแมตช์แรกของสนามที่สองที่เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไทยเรามีเสถียรภาพทีมที่แบบว่า ลงตัวนะแล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาด แอดมินคิดว่าสู้กับบัลแกเรียเนี่ยน่าจะชนะ สามหนึ่ง ด้วยซ้ำเท่าที่ดู แต่ว่าต้องยอมรับว่าเซตสองเราหลุดจริงๆนะครับ ก็มาให้กำลังใจกันต่อนะ ทีนี้มาดูตารางคะแนนล่าสุด VNL สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจบไปแล้วทั้งสองสนามนะครับ ทีมชาติละแปดแมตช์จบทั้งหมดแล้วนะ ก็เหลืออีกทีมชาติละสี่แมตช์เท่านั้นคือสนามที่สามสนามสุดท้ายนะครับ อันดับหนึ่งตอนนี้คือเป็นอิตาลีนะครับ แข่งแปดแมตช์ชนะทั้งแปดแมตช์ยังไม่มีแพ้ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง แต้ม อันดับที่สองเป็นโปแลนด์ แข่งแปดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งมี ยี่สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่สามบราซิลแข่งแปดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งมี ยี่สิบ แต้ม อันดับที่สี่ตุรกีแข่งแปดชนะเจ็ดแพ้หนึ่งมี สิบเก้า แต้ม อันดับที่ห้าญี่ปุ่นแข่งแปดชนะหกแพ้สอง สิบแปด แต้ม อันดับที่หกจีนแข่งแปดชนะห้าแพ้สามสิบห้า แต้ม อันดับที่เจ็ดเป็นเยอรมนีครับแข่งแปดชนะสี่แพ้สี่มี สิบสี่ แต้ม อันดับที่แปดสหรัฐอเมริกาแข่งแปดชนะสี่แพ้สี่มี สิบเอ็ด แต้ม อันดับที่เก้าเช็กเกียแข่งแปดชนะสี่แพ้สี่มี สิบ แต้ม อันดับที่สิบโดมินิกันแข่งแปดชนะสี่แพ้สี่มี เก้า แต้ม อันดับที่สิบเอ็ดฝรั่งเศสแข่งแปดชนะสามแพ้ห้ามี สิบ แต้ม อันดับที่สองเนเธอร์แลนด์แข่งแปดชนะสามแพ้ห้ามี สิบ แต้ม อันดับที่สิบสามบัลแกเรียแข่งแปดชนะสามแพ้ห้ามี เก้า แต้ม อันดับที่สิบสี่เบลเยียมแข่งแปดชนะสามแพ้ห้ามี แปด แต้ม อันดับที่สิบห้าแคนาดาแข่งแปดชนะสองแพ้หกมี หก แต้ม อันดับที่สิบหกไทย แข่งแปดชนะหนึ่งแพ้เจ็ดมี ห้า แต้ม อันดับที่สิบเจ็ดเกาหลีใต้แข่งแปดชนะหนึ่งแพ้เจ็ดมี สี่ แต้ม แล้วก็อันดับที่สิบแปดนะครับเป็นเซอร์เบียแข่งแปดแพ้ทั้งแปดแมตช์ยังไม่มีแมตช์ชนะเลยมี ห้า แต้ม อ่าทีนี้มาวิเคราะห์กัน ทีมที่รอดการตกชั้นแน่นอนครับ อิตาลีโปแลนด์บราซิลตุรกีญี่ปุ่นจีน นะครับ รอดแล้วนะ คือเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ ไม่น่าจะมีการแซงเกิดขึ้นส่วนทางด้านเยอรมนีสหรัฐอเมริกาเช็กเกีย โดมินิกันฝรั่งเศสเนเธอร์แลนด์บัลแกเรียเบลเยียมเนี่ยเข้าข่ายรอดนะครับก็ถือว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านแคนาดานี่ก็ยังลดน้อยลงมาอยู่นะครับ แต่ทีนี้นะครับทีมที่ค่อนข้างที่เป็นน่าเป็นห่วงก็คือไทยนะฮะมีเกาหลีใต้แล้วก็เซอร์เบียสามทีมนี้ แคนาดานี่ก็ยังถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่เพราะว่ามีแมตช์ชนะถึงสองแมตช์แล้วนะครับส่วนไทยมีแมตช์ชนะหนึ่งแมตช์เกาหลีใต้หนึ่งแมตช์เซอร์เบียยังไม่มีแมตช์ชนะถึงจะมีคะแนนห้าแต้มเท่ากับไทยก็ตาม ซึ่งเท่าที่ดูนะครับในส่วนของแมตช์การแข่งขันต่อจากนี้เนี่ย แอดมินโฟกัสไปที่ทีมชาติไทย เพราะว่าเจอทีมที่ค่อนข้างแข็งส่วนเกาหลีใต้ก็ยังเจอทีมที่สามารถสู้ได้อยู่สองทีมแอดมินดูแล้วส่วนทางด้านเซอร์เบียก็เหมือนกันครับยังดูแล้วเนี่ยเหมือนกับ มีทีมที่สู้ได้อยู่สองทีมแต่ว่าต้องชนะเท่านั้นนะถึงจะรอดนะครับอ่ะทีนี้มาดูตารางการแข่งขันในแมตช์ต่อๆไปก่อนนะฮะ ซึ่งสำหรับทีมชาติไทยนะครับแข่งขันกันในช่วงของเดือนกรกฎาคมวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสี่นะ ก็ไทยเรานะครับวันที่สิบเนี่ย เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยเราเจอกับสหรัฐอเมริกา แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เวลาตีสี่นะครับ ไทยเราเจอกับเยอรมนี วันที่ สิบสอง กรกฎาคม เวลาตีสี่เช่นเดียวกันไทยเราเจอกับโดมินิกัน แล้วก็วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม เวลาตีสามไทยเราเจอกับแคนาดา อันนี้เป็นโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด แล้วก็เวลาตามเวลาประเทศไทยทั้งหมดนะ ถ้าเราวิเคราะห์ตรงนี้นะครับ ไทยเราเนี่ยที่มีโอกาสสู้ได้จริงๆเนี่ยแอดมินโฟกัสไปที่แคนาดา แล้วก็โดมินิกัน โดมินิกันเนี่ยเรามีแมตช์ที่ชนะเขาอยู่บ้างนะครับ แล้วก็แมตช์ล่าสุดที่ผ่านมาคือเราชนะ แต่ทั้งนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างบัลแกเรียอย่างเช็กเราเคยชนะมาแล้วทั้งนั้น แต่ว่าเขาพลิกกลับมาชนะเราได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ส่วนแคนาดานะครับ ไทยเรานะฮะค่อนข้างเล่นสูสีกับแคนาดา มีผัดกันแพ้ผัดกันชนะรอบนี้นะครับ ไม่แน่เราอาจจะพลิกชนะแคนาดาก็ได้ รอบที่ผ่านมาเราแพ้แคนาดานะ เดี๋ยวแอดมินจะทำสถิติการแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้น ถือว่าเป็นงานหนักนะครับสำหรับไทยในสนามที่สาม ส่วนเยอรมนีเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราก็เล่นสูสีกับเยอรมนีมาโดยตลอดมีแพ้แพ้ผัดชนะ แต่ว่าหลังๆมานี่เยอรมนีนะครับอัดไทยเรา สามศูนย์ ตลอดเลยนะ ก็ต้องมาดูกัน แต่ว่าถามว่าชนะได้ไหมเคยชนะมาแล้วหลายแมตช์เหมือนกัน ก็มีสิทธิ์ชนะได้เหมือนกันนะครับ ส่วนไทยกับสหรัฐอเมริกาแอดมินก็ยังมองว่าสหรัฐก็ยังเป็นต่ออยู่หลายขุมเหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่เพราะว่า เนชั่นลีกปีนี้นะครับสหรัฐดู drop เหมือนกันนะ ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าสาวไทยเตรียมทีมดีๆ แล้วก็ไม่มีข้อผิดพลาดเยอะเนี่ย ก็อาจจะพิชิตทางด้านสหรัฐได้ เพราะฉะนั้น ยังคงดูอยู่ว่าสนามที่สี่ไอสามเนี่ยนะครับ ไทยเราเนี่ย อาจจะมีแมตช์ชนะ หนึ่งถึงสอง แมตช์หรืออาจจะไม่ชนะเลยก็ได้ แล้วก็ เป็นทีมที่น่าเป็นห่วงที่สุด ในการหลุดชั้น VNL แอดมินให้น้ำหนักไปอย่างนั้นเลย ตามวิเคราะห์จริงนะครับ ถ้าเราสามารถเอาชนะสหรัฐได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์คะแนนมันก็จะดีขึ้น อันดับโลกก็จะดีขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าชนะได้ สามศูนย์ เนี่ย ได้ถึง สิบเจ็ดจุดหกหนึ่ง คะแนนเลยทีเดียวนะ แต่ว่าถ้าแพ้เนี่ย ขอให้แพ้สาม เอ่อ สองต่อสาม แล้วก็ หนึ่งต่อสาม เพราะว่าโดนลบแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ต่อสาม เนี่ย โดนลบไปอีกสองนะครับ มันก็จะยิ่งร่วงไปใหญ่สำหรับคะแนน แต่ถ้าชนะได้เนี่ย แม้กระทั่งชนะ สามต่อสอง เซตเนี่ย ได้ถึง สิบสองจุดหกหนึ่ง คะแนน ก็มา ชมเชียร์ มาให้กำลังใจสาวไทยกันนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ อ่ะทีนี้ มาดูที่เกาหลีใต้กันหน่อย เกาหลีใต้แอดมินมองว่านะครับ ให้น้ำหนักรองลงไปนะฮะ แอดมินเป็นห่วงไทยมากกว่า เพราะว่าเกาหลีใต้เนี่ยในแมตช์สนามที่สาม เกาหลีใต้เจอกับโปแลนด์นะครับ เจอกับญี่ปุ่น เจอกับบัลแกเรีย แล้วก็เจอกับฝรั่งเศส โปแลนด์กับญี่ปุ่นเนี่ยแอดมินคิดว่าลอยลำแล้วแหละนะครับเกาหลีใต้น่าจะสู้ไม่ได้ ยิ่งเจอกับญี่ปุ่นเนี่ยเกาหลีใต้ไม่เคยสู้ญี่ปุ่นได้นะครับแต่ว่า เกาหลีใต้กับบัลแกเรียเกาหลีใต้กับฝรั่งเศสเนี่ย ถ้าเกิดว่าฟอร์มการเล่นฝรั่งเศสหลุดฟอร์มการเล่นบัลแกเรียหลุดเกาหลีใต้ จัดการทันทีเพราะว่าเกาหลีใต้เล่นกับเช็คแพ้เช็คไปสองต่อสามเซต ฟอร์มการเล่นของเช็คคล้ายๆฝรั่งเศสกับบัลแกเรียนะครับแต่ว่าเช็คมีความเหนียวแน่นมากกว่าฟอร์มการเล่นของเช็คค่อนข้างที่จะมีระบบเสถียรภาพทีมที่ดีกว่าไม่ค่อย error นะ ถ้าเกิดว่าบัลแกเรียหลุดหรือว่า error ขึ้นมาเนี่ยนะครับเกาหลีใต้เอาได้แน่นอนส่วนฝรั่งเศสถ้าหลุดในลักษณะที่แบบว่าเจอกับทีมชาติไทยนะเกาหลีใต้ชนะได้แอดมินดูแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีใต้มีโอกาสชนะอยู่สองแมตช์ในสนามที่สามก็คือบัลแกเรียกับฝรั่งเศส อันนี้ให้น้ำหนักนะครับ ซึ่งมีโอกาสชนะมากกว่าที่ไทยเจอกับทางด้านแคนาดาอย่างเงี้ยนะครับกับโดมินิกันนะก็มาดูกันนะครับส่วนเซอร์เบียตอนนี้ยังไม่มีแมตช์ชนะเป็นรองทุกทีมเลยนะฮะถึงจะดูฟอร์มดูในเรื่องของ passion ดูโอเคกว่าไทยกับเกาหลีเนี่ยแต่ว่าอย่าลืมว่าเซอร์เบียยังเป็นรองไทยกับเกาหลีอยู่ในเรื่องของการตกชั้น VNL เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีแมตช์ชนะเลย ทางด้านเซอร์เบียนะครับจะเจอเช็กเกียในสนามที่สามอิตาลีเบลเยียมแล้วก็ตุรกีอ่ะ ทางด้านเซอร์เบียนะครับถ้าเจอกับอิตาลีกับตุรกีแอดมินมองว่าน่าจะสู้ไม่ไหว แต่ถ้าเจอกับเบลเยียม กับเช็กเกียไม่แน่ นะครับโดยเฉพาะเบลเยียมเนี่ยฟอร์มเข้าเข้าออกออกถ้าเซอร์เบียนะครับเล่นค่อนข้างดีมีเสถียรภาพทีมที่ดีฟอร์มไม่หลุดง่ายๆเนี่ยแอดมินคิดว่าเซอร์เบียสามารถเอาชนะเบลเยียมได้แล้วก็ ถ้าเซอร์เบียนะครับ ยังเล่นในลักษณะที่แบบแพ้สองต่อสามเซตในหลายๆทีมที่ผ่านมาเนี่ย แอดมินคิดว่าชนะเช็กเกียได้ไม่ยาก เท่าที่ดูเพราะฉะนั้นถ้าในสนามที่สามเซอร์เบียเอาชนะเช็กเกียได้เอาชนะเบลเยียมได้ก็จะเป็นแมตช์ชนะขึ้นมาสองแมตช์ นี่คือความน่ากังวลของสาวไทย แล้วก็ถ้าสมมติว่าพลิก แบบแพ้อิตาลีไปสองต่อสามเซต แพ้ตุรกีไปสองต่อสามเซตหรืออาจจะพลิกชนะตุรกีแล้วก็อิตาลีได้เนี่ยอันเนี้ยน่าเป็นห่วงมาก สำหรับไทยเรานะไม่ใช่เป็นห่วงเซอร์เบียนะฮะ เพราะฉะนั้น ทางด้านสาวเซอร์เบียถ้าเขาเตรียมทีมมาดีมนะฮะแล้วก็เหมือนกับ พยายามป้องกันไม่ให้ตนเองหลุดชั้น VNL เนี่ย แอดมินเชื่อว่าเขาเอาชนะได้สนามที่สามเพราะว่าเขาเคยเป็นเบอร์หนึ่งมาก่อนนะฮะต้องบอกงี้เลยนะ เพราะฉะนั้นอือหืออันนี้น่ากังวลมากๆจริงๆสำหรับสาวไทยเรา เซอร์เบียมีโอกาสดูเยอะกว่า แล้วก็ทางด้านเกาหลีใต้มีโอกาสที่จะชนะค่อนข้างโอเคกว่า สาวไทยเรานะครับ ในสนามสามเนี่ยก็ ห้าสิบ ห้าสิบ ในทีมที่ค่อนข้างที่คิดว่าสูสีเพราะว่าเคยแพ้เคยชนะกันมาก่อน เราเป็นรองจริงๆเนี่ยนะครับที่ไม่ค่อยชนะสักเท่าไหร่คือสหรัฐ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเทียบทั้งหมดแล้วเนี่ยไทยเรามีโอกาสหลุดชั้นมากกว่าสองทีมนี้เลยนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไทยเราจะสู้ไม่ได้นะครับในแต่ละทีมที่จะต้องเจอในสนามที่สามก็คิดว่าไทยเราก็คงจะดิ้นเต็มที่เช่นเดียวกันก็คงจะสู้สุดใจเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ตัวเองหลุดชั้น VNL นะครับ ก็มาชมเชียร์กันมาติดตามให้กำลังใจกันสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะขอให้ผ่าน ตรงนี้ไปให้ได้ขอให้รักษาการอยู่ในชั้น VNL ให้ได้แล้วก็ไทยเราก็จะเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ อันดับโลกล่าสุดตอนนี้ครับ อิตาลียังรั้งอันดับที่หนึ่งนะครับ บราซิลอันดับสองโปแลนด์อันดับสามอันดับที่สี่ตุรกีอันดับห้าญี่ปุ่นอันดับหกจีนอันดับเจ็ดสหรัฐอเมริกาอันดับแปดเนเธอร์แลนด์อันดับเก้าโดมินิกันอันดับที่สิบแคนาดาสิบเอ็ดเซอร์เบียสิบสองเยอรมนี เยอรมนีกำลังจะแซงเซอร์เบียแล้วนะฮะสิบสามเช็กสิบสี่เบลเยียมสิบห้าฝรั่งเศสไทยเราตอนนี้อยู่อันดับที่สิบเก้าของโลกครับมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ คะแนนยี่สิบเป็นบัลแกเรีย หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเจ็ดแปด คะแนนก็ไล่มาแล้วนะฮะ สำหรับบัลแกเรียไทยเรานี่ถ้าแพ้อีกแมตช์หนึ่งแบบสามต่อศูนย์น่ะ คิดว่าอาจจะหล่นไปที่อันดับที่ยี่สิบนะครับไปเข้าเลขสองเหมือนทางด้านเวียดนามแล้วนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันสำหรับ World Ranking นะครับ อ่ะนี่คือรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเรามาติดตามชมเชียร์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกันนะครับสำหรับในสนามที่สามถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข่าวให้ทราบต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ